ตีนไก่เปื่อยๆนุ่มเด้งที่เราต้มรอไว้ล่วงหน้าแล้ว ใส่เลือดเลยครับ ตามมาด้วยลูกชิ้นครับ พอเลือดกับลูกชิ้นสุกเราก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือ พอได้สีประมาณนี้ครับ ก็ปิดแก๊สได้เลย น้ำยากะทิตีนไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดู เลือดกับลูกชิ้น ส่วนผสมน้ำยากะทิตีนไก่ของเราก็มีตีนไก่ครับ ตัดเล็บให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างให้สะอาด ปลานิล ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้เป็นปลานิลจะใช้เป็นปลาทับทิม ปลาช่อน ปลาน้ำจืดชนิดอื่น หรือจะใช้เป็นปลาทะเลก็ได้นะครับ ลูกชิ้นปลา เลือดไก่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้สำหรับต้มปลากับต้มตีนไก่นะครับ มีกะทิครับ วันนี้ผมใช้เป็นกะทิกล่อง ใครจะใช้แบบคั้นสดก็ได้นะครับ พริกแกงเผ็ด กะปิ วันนี้จะเป็นสูตรใช้พริกแกงเผ็ดนะครับ ไม่ตำเครื่องพริกแกงเอง แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นพริกแกงเผ็ดอย่างนี้เราก็ต้องเพิ่มกระชายลงไปครับ อันนี้ผมซอยไว้จะเอาไปปั่นนะครับ วันนี้จะไม่ตำ เกลือป่น น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ซุปก้อนรสหมู เรามาเริ่มที่ต้มตีนไก่กันก่อนเลย ตีนไก่นี้เราจะต้มแยกต่างหาก ต้องต้มให้เปื่อยก่อน ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในน้ำยานะครับ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือป่นประมาณสักครึ่งช้อนครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตามด้วยตีนไก่ครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบมีฟองก็ช้อนออกให้หมดนะครับ พอช้อนฟองออกหมดแล้วก็หรี่ไฟเป็นไฟอ่อนสุด ปิดฝาแง้มๆไว้ครับ ต้มไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ มาต่อที่ต้มปลานิลกันครับ แนะนำเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับ ปลานิลเราไปซื้อที่ตลาดเนี่ยให้แม่ค้าขอดเกล็ดให้ผ่าท้องให้ควักไส้ออกให้เรียบร้อย แล้วก็บอกแม่ค้าให้เอาเหงือกออกด้วยนะครับ เหงือกปลาตรงนี้ครับ ให้แม่ค้าออกให้เลย ตรงนี้น่ะจะทำให้คาวมากนะครับ มันจะมีเลือดเยอะ ถ้าเราไม่เอาออกเรามาต้มทั้งตัวเนี่ย ถ้าเราไม่บอกนี่ก็ไม่เอาออกให้นะครับ บางคนไม่รู้มาต้มลงไปก็เลือดในนี้ครับ เมือกคาวในนี้ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนเดิม วันนี้เราจะไม่ได้ต้มเครื่องแกงนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นพริกแกงเผ็ด เสร็จแล้วก็ใส่ปลานิลลงไปครับ ใช้เวลาต้มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ ตัวไม่ใหญ่มากนี่ สิบห้า นาทีก็สุกแล้วครับ ต้มสุกแล้วเราไปแกะเอาแต่เนื้อนะครับ หนังไม่ต้องก็ได้นะครับสำหรับปลานิล เราจะมาปั่นพริกแกงกันต่อเลยนะครับ ถึงแม้เราจะใช้เป็นพริกแกงเผ็ด แต่ว่าเราจะใส่กระชายเพิ่มลงไปด้วย ก็เลยต้องมาปั่น ก็มีกระชาย พริกแกงกะปิ แล้วก็เนื้อปลาที่เราจะปั่นรวมกันนะครับ ตอนนี้ปลากำลังต้มอยู่ จะปั่นอันนี้รอเลยครับ กระชายก่อนครับ สูตรนี้เป็นสูตรทำง่ายๆนะครับ พริกแกงกับกะปิครับ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลาแกะที่เราต้มสุกแล้ว วันนี้จะใช้วิธีปั่นไม่ใช้วิธีตำแต่ถ้าใครตำได้นี่ดีนะครับเนื้อปลามันจะฟู แล้วก็ปั่นอีกรอบครับ พอได้ละเอียดประมาณนี้เดี๋ยวเราไปทำน้ำยากัน เราปั่นเครื่องแกงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาผัดเครื่องแกงกันต่อ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กะทิประมาณหนึ่งในสาม เราไม่ต้องรอให้กะทิแตกมันนะครับ ใส่เครื่องแกงของเราลงไปเลย เราผัดรวนเครื่องแกงกับกะทินะครับให้มันมีกลิ่นหอมก่อน สูตรนี้นี่ใช้ทำขายได้เลยนะครับเพราะว่าสะดวกในการทำ ใช้เป็นพริกแกงสำเร็จ ผัดจนส่งกลิ่นหอมนะครับ พอเราผัดจนหอมดีแล้วนะครับก็ให้เราใส่น้ำต้มปลา ที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กะทิส่วนที่เหลือเนี่ยเรายังไม่ต้องรีบใส่ลงไปนะครับไว้ปิดท้ายไว้สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นน้ำต้มปลากับกะทิที่เราใช้ผัดเครื่องแกง พอเดือดขึ้นมาอีกรอบก็ให้เราใส่ซุปก้อนรสหมูลงไปเลยครับ วันนี้ผมใส่สองก้อนเลยนะครับเพราะว่าทำกระทะใหญ่ครับวันนี้ ตามด้วยเกลือป่นครับ น้ำตาลมะพร้าว ที่เรายังไม่ใส่กะทิลงไปนะครับเราไว้ใส่ปิดท้ายในกะทินี่ถ้าเราเคี่ยวนานๆมันจะแตกมันนะครับ สำหรับน้ำยาขนมจีนเนี่ยครับน้ำยากะทิเนี่ยถ้ามันแตกมันแล้วมันไม่อร่อยนะครับ มันจะคนละอย่างกับพวกพะแนงหรือว่าเขียวหวาน มันจะไม่หวานมันความมันจะหายไปจะกลายเป็นความหวาน น้ำปลาครับ ให้เราปรุงรสให้ออกเข้มนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามีกะทิปิดท้ายอีก พอเราปรุงรสเสร็จแล้วเราเคี่ยวมาสักพัก ใส่ตีนไก่ที่เราต้มจนเปื่อยแล้ว เราต้องเอาตีนไก่ลงไปเคี่ยวกับน้ำยาสักพักน้ำยามันจะได้ซึมเข้าเนื้อไก่ ปรุงรสเสร็จแล้วก็จะใส่เลือดเลยครับ ตามมาด้วยลูกชิ้นครับ วันนี้เป็นลูกชิ้นปลาครับ ลูกชิ้นปลากับน้ำยากะทินี่มันจะเข้ากันครับ พอเลือดกับลูกชิ้นสุกเราก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือ ขั้นตอนนี้ให้เราเร่งไฟแรงสุดเลย ทีนี้ก็ให้เราคนเบาๆนะครับ ไปเรื่อยๆ เราอย่าให้กะทิของเราเนี่ยอยู่นิ่งนะครับ จะได้ไม่แตกมัน น้ำยาเราก็จะมีความหวานมันเข้มข้น ไม่ได้หวานอย่างเดียว คนจนเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับ พอเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งใส่ใบมะกรูดปิดท้ายครับ พอได้สีประมาณนี้ครับ ก็ปิดแก๊สได้เลย น่าทานมากครับ น้ำยากะทิตีนไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดู นี่นะครับ น้ำยาข้นๆ ขนมจีนครับ แล้วก็ผักเคียง น้ำยาข้นๆ ชิมน้ำยาแล้วกันนะครับ เลือดกับลูกชิ้น เข้มข้น นัวมากๆครับ ตีนไก่เนี่ยเปื่อยๆเด้งๆเลยครับ สูตรนี้ไม่ว่าทำกินหรือทำขายครับ ทำสะดวกทำง่าย รสชาติรับรองว่าไม่ผิดหวัง เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ